แค่ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Voodoo jester นะผม ก็ร่างมันเป็นมูลตัวเดียวนะ ต้นเกมมันเลยไม่ค่อยมีอะไรมาก เพิ่งฆ่าเขาได้ไม่กิ้งเลยเขายืนคนเดียวแล้วยืน safe เลย ต้องเล่นแผนเดิมอะพี่ ต้องอ้อม นี่วูดูผมว่าจะเล่นสาย
หา
Codex อะเพื่อน เอาเร็วเลยเลย ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว เอาคีบเอาคีบเอาคีบ คือเราสาบแล้วเราก็ฉี่โคเด็กให้มันติดสาบเราแรงๆอะไรเงี้ย ก็กระทาฟ้าอะไรก็ว่ากันทีหลัง โซแท็บก่อนดีกว่า หวาดส้มไปไหนหมดวะ ไม่น่าเชื่อเกมนี้หวาดส้มหมด ทุกทีนี่จะกดซื้อนี่เห็น ยู สี่ ครบ มูลเหมือนจะเน้นสองนะ เหมือนมันจะเอาไว้ฟาร์มป่า
โอ้คิดผิด ไม่ได้หวานนี่หว่าเฮีย
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแอ๊กแอ๊กเดินมาเห็นปะ
เห็นปะเห็นปะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
อืมอืม
ชาโดชาโดลง
กลาง
เห็นญาติไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นญาติเดินมา
แต่มันถอยปะ มันมันเดิน ล็อกนั้นวะ มาดิมาดิมาดิ
มามาบนคนหนึ่ง
อยู่ฝั่งนู้นวะ
ระวัง
ทำอะไรไม่ได้
ใจเย็นพี่นี่ก็โหดเกิน วาร์ปมีอยู่อะค่อยไปไงไปบน
ศัตรูหายไป
ไปบนไหม
โหลโหลมาบนคนหนึ่ง
เอาดิ ถ้าเข้าเดี๋ยววาร์ปเลย
เดี๋ยวก็
ไม่ถึง เออได้ได้อย่างเงี้ย
ไหน
ตายตายตาย เอายาวๆเลย
Set 'em up and knock 'em down. Ursa has gone kinetic.
เขามีแฮกด้วยเหรอ ป่ะเอ้ยใครว้าวะพี่เอาไหม
อืมได้เล่นได้เล่น
ผมไม่มีไม่มีสามนะช่วยช่วยตีหน่อยดิ
ตายอยู่
ตาย
Set 'em up and knock 'em down.
อ่ะ
The enemy is advancing.
เสียงพี่เหรอวะ
อืม เอาเสียงก็เหมือนกันนะ
เออเสียงเหมือนกัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเร็วนอนมันเจ็บ เอ้าไอ้เหี้ยแฮกโผล่มา
ได้ไหมเนาะ
ผมไม่รู้ว่ารอดเปล่าอะ
โอ้โหจะดีนาย
The enemy is advancing.
กลางว่าไงว่าวัยรุ่น
วิ่งอยู่
เฮ้ยพี่เจดดิอ้อมไปเลยอ้อมไปเลย
ทำ
ปาไฟตันหน้ามัน ไหว วิ่งไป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 
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตายปะวะไม่รู้ว่าผม
ศัตรูหายไป
ยอมเลย
When do the real warriors show up? Dig two graves!
ไม่น่าตาย
The enemy is advancing.
หรือว่าไม่เหลือวะไม่ตายไม่ตาย จะโคเด็กละ โคเด็กละเวลหนึ่ง ข้างล่างยังไงนะปล่อยใช่ไหมนะ
เอาดิข้างบนอ่ะ
ไหนเลย เพื่อนอ้อมหลังแล้ว
The Legion have overrun a Hellborn F O B. A true Ursa warrior!
ต่อต่อต่อ
The enemy is advancing.
อืมน้อยหนาไปแล้ว เอาป้อมมาป้อมป้อมป้อมเฮ้ยแฮกมาไอ้เหี้ย มีอะไรไหมพี่เดี๋ยวผมจะโคเด็กไว้ให้เออฉีดไว้ให้แล้ว
The legend continues!
เออ
ไอ้เชี่ยดีนายไม่ทัน
ไม่ดีนายผมอะ
เมื่อกี้ตีแล้วไงง้างไง
บุชแวก ตอนนี้โคเด็กเวลหนึ่งมันยังเบาอยู่อะ
ในป่ามีนะ
เฮ้ยมันจะตายเนี่ยเฮ้ยเจอแอค ชิบหาย ไม่ ไม่น่าตายวะ เฮ้ยฉีดฉีดไม่ออก
เออ
มัน เอ
You fight the bear, you get slaughtered.
อโดน สาบด้วย ทำเล่นไปแฮกก็รวยนะ
เรียบร้อย
แฮกวาร์ปไปแล้วนะ
The enemy is advancing.
บังวิ เรียบร้อย วิ่งบังผมมาเมื่อกี้เนี่ย
แอคบิงว่ะแอคบิงละ
เรียบร้อย
ได้แค่ทอยน้อยนาใส่
อ๋อเขียนไม่เล่นดีจีแน่
ใครอ่ะ
เรวานอเรวานอเล่นดีจีแน่
อ๋อ เฮียแฮกมาปะวะ
The enemy is advancing.
ต่อไปหน่อย
แฮกมาแฮกมาเห็นปะต้องเอาแฮกอะอู้มาหมดเลย อยู่ๆแม่งกระโดดมาเฮียตกใจ แต่ก็อยากฆ่าว่ะพี่เจแล้วนี่ คูณสามโชว์ผมดิ
ดีเจแน่มา บ้ามึงไม่สิบเอ็ด
ผมจะไปทอยคีปเล่น นานโดนไปขนุน แอคอยู่เนี่ยเห็นปะ รูแบกไปพี่ไปจับไปจับไป สักตัวสักตัวแอคก็ได้
ไม่โดนอีกนี่แม่
ผมไม่รอดแล้ว กูปักเสายืนยิ้มเลย ไอ้เหี้ยรอด
Dig two graves.
สวย รอดได้ไง มูลฟาร์มแล้วมูลฟาร์มแล้วฟาร์มป่ายาวๆแล้วเดี๋ยวเราต้องกดเห็ดไปหาเขาหน่อยแล้ว คาถาฟ้าเราเราปักเสาเราจะวิ่งได้นะมันถ้าเราตัวเราไม่โดนสตันหรือว่าโดนอะไรที่แบบว่า ผลักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือปักเสาไว้ยาวๆ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
โอเด็กเวลสาม
พันคาราฟ้า
อืมผมต้องเล่นสเปลด้วย พี่ก็ต้องสเปลด้วย มีชาโดว์กับแอค ป่ามไปไหนหมดว่าแข้ง แข้ง <laughs> ตัดละ
The enemy is advancing.
อย่าไปฆ่ามูล
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
โอ้หลังเต็มเลย เราต้องเอาไอ้นี่
ไม่กล้าเข้าเลย
เรียบร้อย กี่มานาพอโคเด็กได้ไงไม่รู้ รอตัดมันพี่ตัดมัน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 ปาไฟไว้ก็ได้ ตายแล้วรุดแบกกันหลัง ต่อได้ไหมต่อได้ไหม สวย มูลยุงหลังวะเห็นปะ มาเวนี้แล้วอยากเล่นจอเวทด้วย เจดอย่างเงี้ย เฮ้ยชาโดจะดีนาย
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
พี่พี่วิ่งทันไฟ
ได้อยู่ตายอยู่มั้ง ชุดนั้น
น่าจะตายนะคิดว่า เฮ้ยเลเวนอร์มันจะเข้า ลูกกูดันดันป้อมก่อน ดันคีบไปก่อน ใครว่ามาวะ บุชแวก ได้นะ
นะพี่พอเลยปะแป๊บ
เติมดิ วางแอค
ฟาร์มชาติไหนของแค่นี้มันแข็ง
แข้งมันอยู่เลนไหนเล่นไหน
เล่นบน
บนเลวินอร์ไหมอะ
สองคนอ่ะเอ้ยกลาง
เลวินอร์โกลเด้น รอซ้อนเลวินอร์ หมุนแยกล่างละ
Set 'em up and knock 'em down. Ursa has gone kinetic.
ได้แค่นั้นวะ เรื่อยๆได้อยู่ แทงยิงฟรี แทงจะเข้าผม เข้าเพื่อนวะ
Serial killer. Double tap.
มูนมามูนมามูนมา มันไม่มาวะ แต่มันน่าจะกดแยกล่างไปแล้ว ใครว้าวะ ยังไม่ได้กดแยกล่าง
กดแล้วแล้วนะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ไม่โดนนะนน
ไม่โดนสาบ หาเจดก่อนหาเจดก่อนสกิลมันใกล้ไป ใครโดนวะน่ะ อ๋อที่เมื่อกี้เงียบไปตั้งนานนี่เพิ่งพิมพ์ แต่ผมไม่ใช่ carry ด้วยนะเพื่อน ประเด็นเลย carry เราก็เป็นแข้งเลเวนอร์ นี่เราทำได้แค่ไหนก็ต้องทำให้ดีที่สุด แอกวะ คลิปกลาง มันจะเข้าปะวะ หายเบิดเลย ชาโดว์อยู่นู่น แฮกว่ะ เขาก็เซฟนะ วูดแบกว่ะ บี เค บี แล้วว่ะ คำสาปจากนรกของผมไม่มีผลแล้วใช่ไหมนะ
ใช่เหรอวะ
ไม่มีแต่อันตีได้ มัน บี เค บี นะพี่ถ้ามันกดนี่คือจบ แล้วผมมันตันกว่ามันจะลอยไปถึงมันกดทันอยู่แล้วมันต้องให้พี่ตันก่อนอะ กลางโดนแล้ว ตาย บันไลละ วิ่งรอเฮียเลย มูนมึงวิ่งหน้าตั้งมาเลย
เรียบร้อย
ใจเย็นนะแข้งใจเย็นนะ มูนทำ บี เค บี ว่ะ เออแข้งโดน
อือหือ นอนกูยาก
บอกแล้วมัน บี เค บี พี่ปั๊บตัวเองวิ่งดิ หมดแล้วหมดแล้ว
Ultimate Warrior.
The enemy is advancing.
ไม่ได้สาบไปด้วยปักไล่มันเฉย ไอสัตว์เตี้ย แฮกเดินไปทำที่อะไรวะนะ นี่ไงวาด
มึงเจอกูแน่
The enemy is advancing.
นอนมันจะฆ่าพี่
ดิดอาร์มดิ ออกดิดอาร์มส่วนหน้าเลย ได้ละฟ้าผมออกดิดอาร์มใส่แม่งเลย มันมัน บี เค บี พี่ทำอะไรไม่ได้กดดิดอาร์มใส่หน้าไปแค่นั้นแหละ ทำวอล์กด้วยดีกว่าไหมวะ ไอ้วิ่งหนีก็แต่ถ้ามีกระทาฟ้าผมก็สบายสบายแล้ว ปักแล้วก็หนียาวแต่มันต้องบวกนานๆถึงมันจะคุ้ม อันตีแล้วนี่ยิงยิง บี เค บี ได้ ไปล่างไหม เห็นชาโดว์ไหม
ระวัง
แข้งน่าจะพอมีหวังแข้งสิบแปดมีแยกล่างด้วย บัฟมาได้พี่ เฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว บูทแบกมา
Legendary.
ให้ไม่เผ็ด
มันอลิพี่ดิ หมดยังวะ สองตัน
ไอ้เหี้ย ได้ดิ
นะดินอาร์มดินอาร์มเลย ดิดอาร์มเลยได้แฮกนี่ได้แฮกด้วย เอาครับจังหวะนี้เลเวนอร์หวดกับแอค ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เรียบร้อยโดดอย่างนั้นเพื่อน
ตายที่บ้านเนี่ย
ตาย
When do the real warriors show up? Stay down!
กำลังยังไม่แตกนี่หว่า ต้องเล่นรีเฟรชด้วยไหมวะ บัฟมาดิพี่ชาย นี่บูทแบกมันเล็งแต่พี่แล้ว
ชอบเนี่ยไม่ชอบ
เออพี่ต้องดิสอาร์มดิสอาร์มใส่หน้ามัน ทำอะไรดีวะบิงกับวินวอล์กเนี่ย
คลองคลอง มันมันกดเห็ดไปคลอง
เออรอดูกลางเนี่ยกลางมันจะโดนหรือเปล่าเนี่ย เรวนอนี่ชอบหิวตีนอยู่ด้วย นั่นแน่แอคเดินมาแล้วเห็นปะ วินวอล์ก เฮ้ยหน้าข้ามูลก่อน ตีไปตีไปตีไป ถ้ามันเดินมุมน่ะตันนะพี่ มันอยู่นี่เนี่ย
ระวัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ งั้นเดี๋ยวแม่งกด บี เค บี เอาของต่อดิ
ระวัง
คลอง
Simian target eliminated.
เขาล่างแล้วล่าง
เอาเก็บก็ได้นะมา
มันเคลียร์ของอยู่ มันเคลียร์มันตีทิ้ง
ที่ทิ้งที่อะไรอยู่กับกู
อยู่ที่พี่ ว่าแต่พี่เก็บให้ผมเก็บไม่ดีกว่าหรอวะ เดี๋ยวนอนทำอะไรวะ
The immortal dead
ฟอส เอ้ยตัวอะไรดีนายอะ
have denied you of your pride.
มันจะสดเสียงเกินไปแล้วไม่ใช่แฮก บัฟมาดิพี่บัฟมา แอคอยู่นู่น
เอาได้ กลับแล้วอ่ะกลับมาแล้ว
The enemy is advancing.
มูน บี เค บี
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
เธอไปฆ่ามันดิเฮีย
Set 'em up and knock 'em down. When do the real warriors show up?
ล่างระวังนะ ล่างระวังเด้อ นั่นไง กำลังวิ่งไป ดูจะทันไหม
Ursa has gone kinetic.
เฮ้ยเอาวะเร็วนอกู
เอ้าหลอนหลอน
โจมตี
มูนทำวิงโบ ผมมาผมมาผมมา ดูให้เพื่อนก่อน มันไปแล้วเหรอวะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ป้อมกลางเนี่ย
เล่นไหนก็ได้ล่างก็ได้กลางก็ได้ได้หมด
ป้อมนี้ก็ได้ป้อมล่างดีกว่า
ยังมีอันตีอยู่ไม่ได้ใช้ คองอยู่ที่พี่นี่หว่า
อืม
ไกลไหมอีกเยอะไหมดีนามพี่
อีก พันนิด
รอช่วยพี่มีของใช่ไหม อย่าไปกลัวบับบับวะ มันกดแยกล่างไอ้นี่เลยกันบ้าน มันจะเข้านะ มันจะเข้าใครวะพี่หรือผมวะ
เอาพี่อ่ะ
พี่มีของนะเว้ยมันจะเข้าเหรอวะ
ยี่ห้าวิอ่ะไม่เห็นจะเอาไม่เอา
อ๋อ อ่ะมา
A true Ursa warrior!
วัน
The real warrior can dig two graves.
สวย
กลับบ้านก่อน แข็งวิงโบแล้วไอ้เหี้ยมูลสกอร์กูรู้ว่าเล่น normal เห็นสกอร์มูลไหม นึกว่ามันเล่น normal อ่ะ แอค hard แอคออก hard งั้นก็เจอ spell เขาหน่อยละกันนะ เดี๋ยวนะผมอยากได้เกนจูก่อนเกนจูก่อนดีกว่า
กูได้เล่นมันได้สัตว์
ดีดาวไหมล่ะ ขอขอขอบัฟหน่อยพี่ขอบัฟหน่อยเดินมาดูล่าง เฮ้ยมูนมาพี่ อ๋อตัวปลอมตัวปลอม หิวข้าวอ่ะนี่กูกินข้าวยังวะกูกินข้าวแล้วนะ ไม่มีใครมาเลย
เปิด เปิดปากฝั่งนี้หน่อย
แข้งเป็นดับเบิล
เปิด double ตีเลยเพื่อน
เดี๋ยวมันกดแยกล่าง
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
มันก็ลบดิพี่ กดแยกล่างมันก็ลบดิต้องใช้แยกล่างก่อนแล้วค่อยค่อยนี่ ค่อยกดจะได้คุ้มๆบัฟมาบัฟมา
ระวัง
เสากูอยู่นู่น ตายแอค
เอาดิ
ที่บ้านดิครับ
ไม่ห่าวกูเหรอวะเนี่ย
รู้แบบไปไหนแล้วอ่ะ วันนี้เกือบดินอาร์มาให้มันเลยปะ
อืมใช่ไม่มาเลยอ่ะ
ไหนมาแล้ว
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ตาย
The Legion barracks are liquidated.
มูนอยู่ไหนวะ
The Legion barracks are liquidated.
ผมอยากให้พี่ลองรอ อยู่ไหนวะ ไอ้เนี่ย ไปเอาแข้งมาวะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
นี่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 พี่พี่ อือหือ
อืม ง้างกันนะเฮีย
มึงนะมึงนะ
The Legion barracks are liquidated. You fight the bear, you get slaughtered.
ไปแล้ว รีเฟรช ได้ไหมวะมันใช้สองเสาได้ไหมปักได้ใช่ไหม
ได้ได้
รีเฟรชต่อ
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ผมมาได้ ปักคู่กันไปเลย มูนวินวอล์กนี่หว่า
รอก่อนนะจ๊ะ <laughs> รอก่อนนะ
ทำแยกล่างหรือเปล่า
ไง
เฮ้ยมันอยู่นี่ ตัวหน้า
Just target when do the real warriors show up?
พี่ผมช่วยไม่ได้แล้วเว้ย
อืมปล่อย
โอ้ยโดนสัตว์ด้วย
ตามเพิ่งลืมไปเลย
เข้าป่าแล้วเมาะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งงี้ดิ วาร์ปเลยครับรออะไร งานเลยครับ เอามันบอกเจอ carry ควายเฮียมันมันก็เป็น carry ไม่ใช่หรอ ออกแล้วหมูนออกแล้วอ่ะ Shadow Force Wolf เล่นซับครับ ทีมมันก็มีบูทแบกกับพิมพ์อยู่ตัวเดียวแหละ เรวนอก็รีบเกิน เฮียไม่ทัน ยืนตี
This battlefield is mine.
เอาดิทอยขนุน
When do the real warriors show up?
ยืนทอยขนุน เฮียวาด
ระวัง
แง่หอก
เฮียดิมันดูนอมันโหดจังวะ
พออ่างที่ไหน
แข้งโดมปะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
แข้งโดมเบงเกอร์ไปปักในบ่อแล้วพิมพ์ในบ่อแม่งเลยมามามาไปปักเสาทิ้งแม่งไว้ในบ่อ นี่แหละชิง
The Corps salutes you, champion. You got blood on when do the real warriors show up? The Legion barracks are liquidated.
อ้าวมูนควีน มา
The Legion barracks are liquidated.
ขอพี่ทอยขนุนหน่อยสิ บูทแบกเพ่บูทแบกกูออก
ออกไอ้สัตว์
ตายไปวะ ตี
Ursa has gone kinetic.
น่าจะ
อะไรวะออกเลย
จบแล้วเพื่อน เขาออกไปหมดแล้ว เอ้ยเฮียมูลมา คูณนี่พี่ ไม่คูณเลยเหรอ
Ugh, you got blood on my boots. The Legion barracks are liquidated. Collect your trophies.
โอเคเพื่อน
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
อูดูเกมนี้ประมาณ นี้ผมก็ สนุกดี มันดี คิวยี่สิบเลยเหรอวะ จบแล้วแหละอะไปแล้วผมฝาก
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
กดไลค์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ปักเสาปักเสารอแอคเกิด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบายครับผม
เอาเสาไม่ยิง